ครับวันนี้ คะน้าหลังบ้านนะครับ จะถอนทำราดหน้าแล้ววันนี้ ปลูกเอาไว้ปนกันนะครับปนผักขมไปเลยเนี่ย เดี๋ยวจะทำราดหน้านะครับวันนี้ ครับเด็ดมาแล้วก็ทำการหั่นเรียบร้อย มีหนอนบ้างนะครับปลอดสารครับ อันนี้เส้นนะครับเรามาทอดนะครับอยากให้มันกรอบๆทอดเส้น ทอดไป ใส่ปลาหมึกลงไปครับ นี่ใส่ปลาหมึกด้วย ราดหน้าของเรา นี่ เติมน้ำแป้งครับผม ตักใส่ชาม ก็เสร็จเรียบร้อยครับพร้อมรับประทานครับราดหน้าเห็นไหมครับ หมูหมักกับปลาหมึกครับผม นี่ มื้อเที่ยงมื้อเที่ยง